ล่าสุดพ่อแทค ภรัณยู
ครับ
ขึ้นไปตอกย้ำเอาให้เห็นชัดเจนด้วยตาของตัวเองเลยว่านี่คือแผ่นดินไทย
เฮ้ยรถกระบะสีขาวผ่านไปคันหนึ่งเฮ้ย
เอาเลยไหมพี่ เอาเลยไหม
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้า
ยัดเลยไหมยัดเลยไหม
เอาเว้ย
ได้นะได้นะผม
เอาเว้ยมาด้ามาด้าสีขาว
โอเคโอเคยัดเลยนะพี่
ใส่เลยได้เลย
พลเรือนได้ไม่เป็นไรเขาบอก
เออเอาเลยเว้ย โตมามึงตื่นเต้นยังไง
ตื่นเต้นสิโอ้ยตื่นเต้นนี่ได้เห็นนี่หัวเลยนี่หัวเลยเนี่ยอันนี้ถ้าได้นี่คือหัวเลยนะ เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยไหมล่ะ
ฝั่งไหนเนี่ย
ผมฝั่งฝั่งถนนพี่ผมเห็นฝั่งถนนพี่เอาเลยไหม ไอ้หนูกระเช้าใครเก็บด้วยนะลูกเอ้ย เนี่ย ไอ้หนู ฝากมาเก็บด้วยนะลูกอืม
ชัดเจนนะคะ
อืม
ชัดเจนเลยไอ้หนู โอ้ยกระเช้าใครเนี่ยไอ้หนูสร้างสิ่งสกรปรกให้กับธรรมชาติจริงๆของเขาดีๆเนาะ
อืม เออ
ดูสิเอาบันดงบันไดทำฐานทำอะไรมาพาดอยากได้พื้นที่ประเทศไทยจนตัวสั่นจนลืมไปหมดเลยว่าความสะอาดกับธรรมชาติน่ะเป็นยังไง
เออ
เออพี่แท็กได้ขึ้นไปตรงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ได้พูดคุยกับพี่ๆทหารด้วยแล้วก็ฝากความในใจถึงทหารแนวหน้าทุกๆคนค่ะ
อืม
อยากฝากบอกพี่น้องมั้งครับสบายดีครับ มีอะไรอยากฝากบอกพี่น้องไหมพี่
อ่าอยู่ที่นี่สบายดีครับ
มีอะไรอยากฝากคนที่บ้านไหม
คิดถึงครับ
มีอะไรอยาก
ได้เห็นแบบนี้ก็พวกเราสบายใจด้วยนะ
คิดถึงครับ
เออพวกเขาคิดถึงคนที่บ้านค่ะเขาเป็นแนวหน้าคิดถึงคนที่บ้านส่วนคนที่บ้านหรือว่าแนวหลังอย่างพวกเรา
ครับ
ขอส่งกำลังใจให้พี่ๆทุกนายนะคะเมื่อสักครู่เห็นภาพพี่แท็กไปส่องเป็นปืนส่องใช่ไหมคุณผู้ชม
sniper
อ๋อเหรอ
และของจริงนะฮะ ถ้าหากไอ้ที่มันลุกลานมาตายหมู่
เราได้ในจุดนี้นี่คือแผ่นดินไทยไม่จำเป็นต้องใช้ เอ ไอ พวกเขมรมาดูซะให้เต็มตาว่าพื้นที่แผ่นดินไทยถ้าวันหลังอยากจะขึ้นมาทำพาสปอร์ตนะจะใช้วิธีหน้าด้านอยู่ๆเดินขึ้นมาแบบเดิมไม่ได้แล้วนะคะ
เขาก็เลยแอบสร้างกระเช้าไงพี่แท็กก็บอกเมื่อกี้เนี้ยกระเช้าใครมาเอาคืนไปด้วยนะครับอย่าให้เราต้องรื้อแล้วโยนกลับเอาไปนะฮะเอาไหนๆพี่กิ้งก็เรียกเขมรมาดูข่าวแล้วใช่ไหมดูต่อกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าไอ้ตำราไว้ใจไม่ได้เนี่ยเป็นมานานแล้วจนชาวบ้านเขาล่ำลือต่อกันมานะครับคุณผู้ชมว่าคนเขมรไว้ใจไม่ได้ทุกวันนี้เราก็เห็นพฤติกรรมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับผู้นำมาจนถึงระดับประชาชนนะครับพูดอย่างทำอย่างปากว่าตาขยิบฮะมีหลักฐานสำคัญเออแล้วอินฟลูเขมรเนี่ยดูเสร็จปุ๊บจะให้ดีชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนับตั้งแต่มีข้อตกลงหยุดยิงนะครับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติบอกว่าฝั่งทหารเขมรเนี่ยมันแอบมาลักลอบวางทุ่นระเบิดชนิดต่างๆนะรวมๆกันแล้วเกือบเกือบ สอง พันห้าร้อย ลูกครับอธิบายยังไงจะบอกว่าตั้งแต่ยุคเขมรแดงเหรอจะบอกว่าเป็นระเบิดเก่าเหรอหลายลูกเป็นระเบิดใหม่นะครับพันเอกศิวะหว่างอากาศโฆษกศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า ทีแม็ก ก็รายงานภารกิจของชุดปฏิบัติการเก็บกู้แล้วก็กวาดล้างวัตถุระเบิดสนับสนุนกองทัพภาคที่สองในพื้นที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษช่องอานม้าและช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็พบว่าหลังประกาศหยุดยิงไปตั้งแต่สิบสิงหาคมจนถึงยี่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยเก็บกู้วัตถุระเบิดสังหารบุคคลได้สามร้อยสี่สิบเก้าทุ่นด้วยกันทุ่นระเบิดต่อต้านยานพาหนะอีกสี่ทุ่นสรรพวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดอีกเจ็ดสิบห้ารายการแล้วก็สรรพวุธระเบิดที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่อีกจำนวน สองพันสี่สิบสอง รายการรวมทั้งหมดเลยนะทุ่นทุกแบบเลยเกือบเกือบ สองพันห้าร้อยรายการฮะ
โอ้
นี่ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมเพจกองทัพบกทันกระแสโพสต์บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาระหว่างเคลียร์พื้นที่ใกล้กับภูมะเขือบริเวณช่องโดนเอาเพื่อความปลอดภัยของพี่ทหารเวลาออกไปลาดตระเวนนะครับพบว่าฝั่งเขมรเนี่ยแอบลักลอบมาวาง พี เอ็ม เอ็น สอง อีกหกทุ่นแล้วก็เชื่อได้ว่าเป็นการลักลอบเข้ามาวางทุ่นใหม่ไม่ใช่ทุ่นเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นเป็นหลักฐานว่าพวกนี้ปากว่าตาขยิบจริงๆไม่เคยเล่นตามกติกาหลังจากวันที่สิบเป็นต้นมาลงนามข้อตกลงหยุดยิงแล้วทำไมเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดของไทยยังกู้ได้ไม่หยุดไม่หย่อนเลย
แล้วใหม่กิ๊กขนาดนี้
โอ้โห แล้วยังจะหน้าด้านออกมาบอกอีกไหมว่าไทยจัดฉากเอามาวางไว้แล้วก็โบยความผิดให้เขมรของแบบนี้คือไทยไม่มีไง
อืม ไม่มีอยู่แล้ว
เพราะว่าคือลงนามในอนุสัญญาออตตาวา
ใช่ฮะ
ค่ะ
มันห้ามใช้ก็ไม่รู้จะมีไปทำไมแต่เขมรน่ะขยันมีแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยปฏิบัติตามอนุสัญญาเหล่านั้นเรื่องแบบนี้เนี่ยเราไม่เห็นคนเขมรหรือว่าอินฟลูคนไหนหยิบขึ้นมาพูดแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่พูดอะไรเลย เอาพูดก็ตายไง
กล้าหรือเปล่า
เออ
กล้าที่จะพูดไหมว่าเนี่ยไอ้แบบเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยมันเป็นของเขมร
มันจะพูดว่าอ๋อไอ้บอยแบบนี้ไทยทำเอง
โอ้
แล้วโยนความผิดให้เขมร
เฮ้ยแล้วถามจริงว่า
เออ
พวกนี้มันเก่ง
ประเทศไทยเนี่ยเราจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคนประเทศไหนเราก็รักประเทศนั้น
อืม
คุณเป็นคนเขมรนะคุณยังรักเขมรด้วยกันเลยเราเป็นคนไทยเราก็รักคนไทยด้วยกันเราไม่เอาระเบิดมาวางเพื่อแลกกับขาแล้วก็ไปด่าบางประเทศเพราะว่าขาของคนในประเทศเราชีวิตเขามีค่ามากกว่าที่จะเอาเรื่องแค่นี้มาใส่ร้ายป้ายสีกันมันสกระปรกเกินไปค่ะ
เพราะฉะนั้นการคิดจะเปิดด่านทันทีวันนี้พรุ่งนี้หรือวันไหนคิดให้ดีคิดให้ละเอียดรอบคอบฮะเพราะว่าขโมยขแมไอ้จอมแถ
อืม อืม
มันไม่ได้สนใจ จี บี ซี แต่ประการใดจะห้าข้อหกข้อร้อยข้อมันฉีกทิ้งมันไม่สนใจรอบนี้คือหนึ่งในห้าเนี่ยห้ามเคลื่อนกำลังพลห้ามเสริมกำลังพลห้ามเติมอาวุธต้องมีการขุด
ครับ
ทุ่นระเบิดเก็บกู้มาแต่ปรากฏว่าไม่ทำเลยสักข้อรอบนี้เชิญต่อที่หน้าจอทีวีมีการระดมพลกำลังพลเนี่ยมากมายก่ายกองไม่มีหยุดไม่มีหย่อนสองทัพฮะทัพบกกับทัพเรือโชว์พลังกำลังพลเหลือเฟือรอไฟไทย
อืม ครับ อืม
นี่ทหารขโมยระดมพลฝึกทหารใหม่เติมใส่แนวหน้าไม่ยั้งเลย
เออ
รู้ได้ไงว่าเป็นทหารใหม่ชุดใหม่กิ๊กเลยครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่งได้รับการบรรจุเป็นทหารใหม่คราวนี้ก็ต้องฝึกขั้นพื้นฐานไปแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยก็ฝึกกันหนักหนาเลยฝึกลากรถก็มีโรยตัวไต่เชือกก็มาบางคนฝึกลากเพื่อนฝึกกำลังแขนกำลังขา
อ๋อลากเพื่อนเวลาเพื่อนตายจะได้แบบว่าลากกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบประมาณนั้นก็ฝึกกันไปฝึกลอดรั้วลวดหนามมุดดินมุดทรายแต่ควงปืนไปพร้อมไฟกับบ้านเราประเทศไทยนี่คือทบทัพบกของทางเขมรเขา
เออ